ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อไม่ให้ใครคนหนึ่งคนใดอวดได้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เอเฟซัสบทที่สาม ข้อที่สิบหกถึงสิบเก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่านโดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อ เพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว ท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูง ความลึกคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่หกสิบสองข้อแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกที่รักของเราเอ๋ย โปรดรู้ไว้เถิดว่า เราชื่นชมยินดีเพราะเจ้า และเจ้าไม่ต้องทำสิ่งใดเลย เพื่อให้ได้รับความรักจากเรา อย่าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่การกระทำ เหมือนเช่นพวกฟาริสี เพราะการทำเช่นนี้เป็นเหมือนการนับถือรูปเคารพ เมื่อเจ้าเลือกที่จะนมัสการ การกระทำที่ดีของเจ้า เจ้าก็จะท้อแท้ใจเมื่อสิ่งที่เจ้าทำนั้น ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราแทนการกระทำของเจ้า ความรักของเรา มีให้แก่เจ้าอยู่ทุกเวลา ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกหรือไม่ก็ตาม หน้าที่ของเจ้า คือการรับเอาความรักอัน ไร้เงื่อนไขนี้ด้วยใจขอบพระคุณ และความไว้วางใจ ลูกเอ๋ย จงขอบคุณเราสำหรับทุกสิ่ง จงวางใจในเราตลอดเวลา การฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ จะช่วยให้ใจของเจ้าเปิดรับความรักของเราเสมอ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ